ขับรถผ่านเห็นป้ายบ้านรักทุเรียน เลยแวะเข้ามาค่ะทุกคน อยู่น้ำหนาว
150
นี่คือทุเรียน อันนี้กินได้ไหมเมื่อเนี่ย
พอกิน
พอกิน
กินได้แล้ว
พร้อมกิน อันนี้คือกินได้แล้ว โอ้ยยังเยอะยังใหญ่
ตรงนี้
ใหญ่มากเลย เอาอันไหนดีใครเอาอันไหน เลือกเอาปาดเบิ่งลูกนี่ อันนี้สุกแล้วติ
สุกแล้วครับ สุกทุกลูกเลยครับ
ทุกลูกกินได้หมดเลย เข้ามาซื้อในสวนเลยค่ะ กินสดๆในสวน
นิ่มไม่เละถ้ากรอบนอกนุ่มในมันจะไม่ค่อยมีอะครับ
เอากรอบนอกนุ่มในเตี่ย
แต่มันไม่ค่อยมี
บ่ค่อยมี แต่ส่วนมากเป็นแบบไหน อ๋อ นิ่มนิ่มจากน้อยก็นิ่มก็โอเคอยู่ ลืมข่าว
430 บาท2
เอาจากหน่วย
เอาลูกเลยเลือกไหม
โอ้เดี๋ยวเธอพี่ให้เธอเลือกก่อน พี่เอาลูกใดเดี๋ยวพี่เลือกที่หลัง
กินได้ใช่ไหมครับ
กิน
บอกว่า
ใส่กล่อง
ใส่กล่องเลยเนาะกินเลยเนาะ พาไปชมทุเรียน บ้านรักทุเรียน เขามาแบบฟุกๆเลยค่ะไม่ได้เจตนามาเนี่ย ขับรถผ่านมาเห็นป้ายก็เลยชวนกันเขามาเบิงปาดหลุดลูกยางใหญ่เลยนี่ โอ้ย ลูกยางใหญ่เลยค่ะปื๊ดมาเบิงทางนี้ดู พามาเที่ยว สวนทุเรียน ปาด ทุกคน เฮ้ย ลูกยังไง มีแต่ลูกใหญ่ๆ ดกๆ บ้านรักสวนทุเรียน อยู่น้ำหนาวนู่นสวนเพิ่นปาด โอ้นู่นสวนเพิ่นไปทางนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจุดชมวิว เดี๋ยวซื้อทุเรียนแล้วก็จะพาขึ้นไปเบิ่งจุดชมวิวค่ะ แวะแบบไม่ได้ตั้งใจ เห็นป้ายก็แวะเข้ามาเลย สุดยอด โอ้ย ลูกยังใหญ่ไหมโอ้ยมีแต่ต้นลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
ใช่เมื่อวานได้โทรมาหรือเปล่าครับตอนเย็นไม่ได้โทร
ไม่ได้โทรค่ะ ขับรถผ่านเห็นป้ายก็แวะเข้ามาเลย
อ๋อ
เห็นป้ายก็แวะเลย ตะเลิดแล้ว เลยไปแล้ว เลยป้ายไปแล้วกลับมา
สุกบ่กินได้บ่ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เอาจาก2หน่วยวะ หรือเปล่า
เนี่ย
นะ อันนี้มันมี1กับ2
เอาเนี่ยก็เบิ่งเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้หลายแล้วน่ะ บ่น้อยเด้
มันตุ่งไหมเนี่ย มัน1 2 3แล้วอันนี้ตุ่งไหม อันนี้อะไรเฮ้ย
อันจะหนึ่ง
อันนี้มี3
สองสาม ประมาณสี่ตรง
เหรอ 1 2 3 4อันนี้1 2 3
แต่จะใหญ่
อันนี้จะใหญ่กว่าเนอะ เอาอันนี้อีกดูเอาหน่วยนี้หน่วยนี้แล้วก็ หน่วยนี้
นี่อันนี้
จ้ะ
อันนู้น
จ้ะอันนี้กับอันนี้
แต่รอแป๊บนึง
จ้ะ รอปอกให้ แบบกินได้เลย มาซื้อที่สวนเลย สวนทุเรียนมีจุดชมวิวด้วยนะ พามาดูจุดชมวิว ของสวนทุเรียนโอ้ยยังกว้างเลยสวนทุเรียน เนี่ยค่ะทุกคน สวนทุเรียนอย่างกว้างเลย ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลัง ป๊าดสุดยอดเลยอะสวนไปถึงนู่นเลยอะ สวน ใหญ่มากกว้างมาก นี่ค่ะลูกยังใหญ่เลย แต่ละต้นนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย โอ้ดูต้นนี้เต็มต้นเลย สวนทุเรียน ส่งจีนค่ะ คนไทยก็ได้กินค่ะ แต่ได้กินน้อย สุดยอด เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวข้างบน วิวมุมนี้ก็สวย นี่คือจุดชมวิว ในสวนทุเรียน นี่ค่ะต้นทุเรียนอยู่ข้างหน้า วัด สวนตรงนั้นจะเป็นสวนยางพาราโคนต้นพาราสงสัยจะปลูกทุเรียนต่อไงเลยนะ ว้าว ดูวิวรอบๆ สวยค่ะ สวนทุเรียนบ้านรักทุเรียน ที่น้ำหนาว เข้ามาแบบฟุกๆขับรถผ่านเห็นป้ายแล้วก็พากันแวะเข้ามา ว้าวสวยมากค่ะ ด้านนู้นก็สวย นี่ เราซูมไกลๆ สวยค่ะ เดี๋ยวลงไปจ่ายค่าทุเรียนกันเรา ไม่รู้เท่าไหร่จะเป็นลมไหมเนี่ย ได้เรียงกิโลเท่าไหร่เอ่ย กำลังปอกอยู่ 1,290ใช่ไหมคะ
อะไรได้จากหน่วย
สองหน่วย
เสร็จแล้วเจ๊
นี่กำลังปอกอยู่นี่ เป็นเบาหวานก็ไม่ย่านค่ะ ปาด ลูกยังใหญ่ ใหญ่มาก 7 โลครึ่งปาดตัดสดจากต้น ลูกยังใหญ่มาก 7 โลครึ่ง เอาไปกินวันหลัง
สุกเสมอกัน
น้ำยานี่คือป้ายให้มันเป็นเอียง
ป้ายให้มันสุกเร็ว
อ๋อ ป้ายให้สุกเร็วขึ้นให้เสมอกัน
เสมอกันครับจะไม่มีภูไม่นิ่มไม่แข็งนะจะสุกพร้อมกันเลย
อ๋อ ภูคือจะสุกพร้อมกันเลย อ๋อ นี่คือวิธีการป้าย
อันนี้เท่าไหร่ลูกนี้
อืม
1,360
ค่ะ
อืม
ทำให้มันร้อนนะจ๊ะ อยู่บ้านร้อน
โอ้ค่ะ
อยู่บ้านร้อนอยู่แล้ว ไม่เย็นเหมือนที่นี่
อยู่ชัยภูมิร้อน
ค่ะ มันคือไม่ได้อยู่บนเขาอะค่ะ อยู่พื้นราบ
น้อยกูกิน แถมน้ำกระยาง ปลายาง เดี๋ยว เขามีน้ำยาทาขวนมันน้ำ ปลาข้าวโพด ข้าวโพด มีน้ำฉีดยาแก้ไปด้วย บ้านหลังนี้วงสีเขียวเนาะ
เอามาปล่อยไว้นี่เลยจีใจ
พามาเบิ่งร้านกาแฟค่ะ เป็นร้านกาแฟมีที่พัก แต่เหมือนจะไม่เปิด อยู่กลางทุ่งนา เอิ้นหาเจ้าของบ่มี แสดงว่ายังบ่เปิด สวยค่ะ วิวน้ำก้อ โอ้ย เจ้าของบ่อยู่ หรือเพิ่นบ่เปิดบ่แน่ใจ วิวสวยจอดไปทั่ว เห็นวิวสวยๆก็จอดเลยค่ะ พอเข้ามาเพิ่นบ่เปิด กิจการยังบ่เปิด เพราะว่ายังบ่ถึงเทศกาลท่องเที่ยวมั้ง แต่เราก็มาถ่ายรูปให้เบิ่งว่ามันสวยงามขนาดใด สวยค่ะ วิวภูเขาวิวทุ่งนา สวยค่ะ หอมต้นข้าว สวยมาก เนี่ยค่ะ เป็นร้านอาหาร มีที่พัก มี4ห้อง ที่พัก4ห้อง แต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่เปิด เข้ามาเงียบกริบ เอิ้นหาไผก็บ่มี เพิ่นน่าจะเปิดหน้าหนาว ตอนนี้ก็หน้าฝนอยู่ สวยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆ พ่อใหญ่อ้วนก็
So we're not spending the night here, we're just taking pictures.
ย่าง มาหาถ่ายรูป ไปต่อไปไปต่อเฮาเข้ามากะว่าที่มาหากินข้าวเที่ยงมากินกาแฟ แต่เอิ้นเราบ่มีคน เฮาก็เลยได้มาถ่ายวิว ไปเดินทางต่อไปค่ะ ไปหาแนวกิน ถ่ายไปเรื่อยๆหม้องใดสวยก็ หยุดพักไปเรื่อยๆค่ะ
Oh, I know what this is. It's wood. They lift it up to bring the tractor in to get the rice.
อ๋อ อาจที่แม่นพ่อใหญ่เจ้าก็เดาไปไปค่ะ ไปเจอกันอีกสถานีต่อไป กะว่าสิมาหาแนวกิน ร้านเพิ่นบ่เปิดไหม แต่สวยๆค่ะ มาแวะคาเฟ่ค่ะ นึกว่าจะขายอาหารนำ พอมาถามบอกบ่ได้ขายอาหารก็เลยแวะมาชมวิว พามาชมวิวค่ะ ร้านคาเฟ่ วิวทุ่งนา สวยมากค่ะ บรรยากาศดีดี ตรงนี้จะเป็นที่นั่งไปเลยพุ่นไปถึงพุ่นเลยสุดท้ายเลย อันนี้คือบรรยากาศของร้านคาเฟ่ จะร่มรื่น ตรงนี้จะเป็นบ่อบัว ก็จะมีที่นั่งติดทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะ สวย บรรยากาศดี ตอนแรกคิดว่าจะเข้ามากินอาหาร พอถามแล้วบ่มีอาหาร มีแต่เครื่องดื่ม วิวสวยค่ะ บรรยากาศดี นี่คือบรรยากาศ ว้าว บรรยากาศดีมากเลย โอ้ ด้านหลังไกลๆก็จะเป็นภูเขาค่ะ เป็นภูเขาสวยงาม หอมต้นข้าว อันนี้อยู่แถวเพชรบูรณ์ ก่อนจะถึงภูทับเบิก เขาก็พามาแวะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ชื่อร้านลานนาคาเฟ่ประมาณนั้นค่ะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก ร่มรื่น คาเฟ่ปลูกต้นไม้ร่มรื่น อ้อย ส้มจี๊ด ส้มจี๊ด พามาเที่ยวคาเฟ่แบบงงๆ งงๆว่ามันเป็นคาเฟ่ที่น่ารัก พาไปชมภายในร้าน นี่คือภายในร้าน ลานนาคาเฟ่ ชื่อลานนาคาเฟ่ ขายเครื่องดื่มกาแฟ บรรยากาศดี ไปเลยนะ ขอบคุณค่ะ น้องเขาจัดร้านสวยดี ไปต่อค่ะ ไปหาอาหารกินต่อ ตรงนี้ขายเครื่องดื่ม ไม่ได้ขายอาหาร แต่บรรยากาศดีค่ะ ลานาคาเฟ่ ตรงข้ามน้ำก้อ แถวๆน้ำก้อค่ะ แถวๆน้ำก้อ บรรยากาศดี บรรยากาศทุ่งนา น่านั่งอยู่ ถ้าเกิดมีอาหารเนาะ บ่มีอาหาร ไปต่อ ไปเบิ่งว่าเฮาที่จอดอยู่หม้องใด สรุปแล้วก็มากินข้าวอยู่ตรงข้ามกับร้านคาเฟ่นี่แหละค่ะ บ่ไปไกล แซ่บสองจานค่ะ พ่อใหญ่อ้วนนี่กินสองจานแซ่บบ่พ่อใหญ่อ้วน
Here I am in a beautiful little restaurant on the side of the road where they have very good food. Yum, yum.
ยำยำแม่นยำยำหรือหิว ร้านกาแฟที่เขาเข้าไปถ่ายเมื่อกี้เนี่ยค่ะนี่ค่ะอยู่ตรงข้ามกัน ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณยาย คุณยายก็ยืนเฮ็ดอยู่นั่น กินง่ายๆ สดถ้วยพร้อม บักข้าวเมาพ่อใหญ่อ้วนร้องบักข้าวเมา
What? What?
ส้ม
Somewhere.
ส้มส้ม
อร่อย
Thank you very much.
มีมารยาทแค่เดี๋ยวพ่อใหญ่อ้วนน่ะมีมารยาทมีมารยาท
Good cook. แซ่บหลายเด้อ One, 2, 3. We go thumbs up. Okay. Ta-da!
จ้า